ครับเพื่อนๆโยดู YouTube นะ ช่องนี้ imod นะครับ น้องนุกนิ้งนะครับมาอัปเดตว่ามี iOS สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีนะ iPhone สาม เครื่องนะ iPhone สิบสี่ สิบเอ็ด แล้วก็ เอส อี สอง นะครับเพื่อนๆ เอาจัดไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องไหนจะอัปเดตได้เร็วกว่ากันนะ ตอนนี้ก็เริ่มกันที่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีนะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ทุกๆเครื่องก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการประมวลผลอยู่นะครับ สิบสอง นาทีก็ยังอยู่ขั้นตอนการประมวลผลอยู่นะ ยังไม่มีเครื่องไหนที่จะเริ่มรีสตาร์ทนะ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นผ่านไป ยี่สิบสอง นาที iPhone สิบสี่ เริ่มแล้วครับ ตอนนี้รีสตาร์ทแล้วนะ ส่วน iPhone สิบเอ็ด iPhone เอส อี สอง ก็คือยังอยู่ในกระบวนการที่กำลังอัปเดตอยู่นะครับ ยังไม่รีสตาร์ทนะครับ ประมาณนี้ครับผม iPhone สิบสี่ ถือว่าเร็วเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ iPhone สิบสี่ อยู่ในขั้นตอนรีสตาร์ทแล้วนะ หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบสี่ นาทีครับเพื่อนๆ iPhone สิบเอ็ด เริ่มก่อนเลยนะครับ เริ่มรีสตาร์ทแล้ว ตามมาติดๆครับ iPhone เอส อี สอง นะครับเพื่อนๆ เอส อี สอง ตามมาติดๆเลยนะ ห่างกันประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะ โอเคครับ เริ่มรีสตาร์ทแล้วนะครับ iPhone เอส อี สอง นะ โอเค แล้วเราก็ปล่อยไปครับ ตอนนี้ทุกเครื่องนะ iPhone สิบสี่ iPhone สิบเอ็ด iPhone เอส อี สอง ก็อยู่ในขั้นตอนการรีสตาร์ทแล้วนะ ตามรูปนี้เลยครับ โอเคครับ รอนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆ เราก็รอกันได้เวลาแล้วนะ ผ่านไปทั้งหมดนะครับผม ยี่สิบแปด นาที iPhone สิบสี่ เรียบร้อยแล้วครับ อัปเดตสำเร็จนะครับ แล้วก็ตามมาติดๆครับ เวลา สามสิบ นาทีนะ ผ่านไป iPhone สิบเอ็ด iPhone เอส อี ก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับ ประมาณนี้ครับ